สะ หิริโอตตัปปะ สติสัมปชัญญะ สามอย่างนี้สามชุดนี้เนี่ยมีพร้อมหรือยังเราเราขาดตรงไหน ขาดกาลเทศะหรือควรสิ่งที่ไม่ไม่ควรนึกไม่ควรก็เราพิจารณา สติสัมปชัญญะก็ควรมี สติสติคือความระลึกได้ สัมปชัญญะคือความรู้ตัวอย่างนี้ หิริโอตตัปปะก็คือหิริคือความละอายแก่ใจเนาะโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป แค่นี้ถ้ามีอยู่ในตัวเรานี่ ทุกท่าน มันจะอยู่ด้วยความสุขความสบายนะ ถ้าไม่เอา ถ้าเราไม่ คิดว่าตัวเองนี่รู้กว่าคนอื่นมองเป็นคนตาต่ำมองคนอื่นต่ำกว่าตัวเองไปหมด อย่างนี้ ตำราบอกว่าคนโง่ตาต่ำ มองเขามองเห็นแต่ต่ำๆไม่ได้มองสูงเพราะตามันต่ำก็เลยเป็นคนตาต่ำไปเลยอันนี้แหละ เราอย่าเป็นคนโง่ตาต่ำให้เรามีกาละรู้กาลเทศะมีหิริโอตตัปปะมีสติสัมปชัญญะอยู่ในตัวของเราให้พร้อมเท่านี้ก็คงสมบูรณ์แล้วล่ะเนาะอาเจริญเจริญทุกท่านหลวงพ่อจะไม่พูดอีกต่อไป
สาธุครับ